บรรยากาศภูหัวโล้นเนาะพี่น้อง สุดยอด มาตอนสวย แดดเอาฮ้อนเนาะมื้อนี้ เรากำลังจะย่างขึ้นไปบนสูงๆกันทุกคน มากับ
ไปลุยกันเลย
สหายเงิน <laughs> จิรอดบ่บ่รอดเนาะมื้อนี้เนาะ เมาค้างเลย
เมาค้าง
หากแตกกลางทางบ่ เมื่อคืนนี้ดื่มหนักไปหน่อย อ๋อลมพัดเย็นดีพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศ
แดดออกกับบ่ฮ้อนเด้อแดดใส่สมุนเลย
แดดก็บ่ฮ้อนเนาะ นี่เป็นทางที่ว่าเขาเจ้าย่างไป ลัดไปหาภูไว้นั่น หากับฮอดตีนมันทุกคน <laughs> กำลังที่ย่างขึ้นไปพุ่นบนสันๆพุ่นเลยเนาะ นี่หากับมาฮอด ตีนภูวันจีขึ้นไป ภูสูงๆหั่น ไข่แต่ว่ามีลมพัดเย็นดีเนาะ นี่คือ <laughs> บันไดแห่งสวรรค์พี่น้อง
ตามกันนี่ละวันนี้นะ มานำมานำมา
บันไดแห่งสวรรค์เนาะมันนี่เฮิรน มิสเตอร์เงินพาขึ้นเลยมันนี่
ออกมาโอ้สบายครับนี้นะ
นี่ย่างสองคนพี่น้อง กำลังขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้นไดหอย ที่เขาเจ้าขุดไว้เนาะ
ยังสบายครับนี้นะ
ย่างสบายเราปีนขึ้นตามขั้นไดนี่เลย แต่ก็ถือว่าสั่นอยู่ได้พี่น้อง สมควรอยู่
นี่อันนี้ นี่เนี่ยนะ เขาเอ็ดเทตะลุดลงมา
อันนี้ <laughs> เห็นมันเขาสไลด์เนาะ เวลาฝนตกนี่
คานย่างนี่
ฝนตกในบนนี่คือจะแม่นบนเขาเอาก้นนั่งลงนี่ก็สไลด์ลงไปลุ่มหมดเลย <laughs> เลื่อมอยู่
เพื่อเลยคานย่างเลย สไลด์ลงเลย
โอ้ คักๆห่างก็ขึ้นครั้งแรกพี่น้อง เคยมาอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นเนาะควร ตัวสูงๆตัวนี้เนาะ บรรยากาศ โอ้ตัวนั้นก็สูงเนาะ
อากาศหอบหืด
หอบหืดกินเลยพี่น้อง หากได้ครึ่งทางได้นี่ ยังไม่ทันยอด
มามามา
ไปลุยต่อพี่น้อง สวยหลายจีฮ้อนเนาะ ขึ้นไปก่อน
แล่นขึ้นเลยเถอะ
สุดยอด โอ้คัน ใครมักออกกำลังกายเนี่ยมาเล่นขึ้นนี่ทุกมือเนาะ สุดยอดเลยนี่ เล่นขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่ มือละ5 หอบโอเค ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้อง อดทนอีกนิด ใกล้จะฮอดแล้ว วิวคือสุดยอดเลยพี่น้อง
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
<laughs>
นำมานำมา อันนี้ได้คำว่าจุดสุดยอด
จุดสุดยอดแท้ๆได้นี่ ตัวนี้คือเป็นตัวที่สูงที่สุดแล้วเนาะ ที่สุดของภูหัวโล้นละภูตัวนี้
โอ้
มาทุกคน โอ้ พอละ
เป็นไง
เหงื่อแตก
ก่อนจะได้เห็นธรรมชาตินี่บ่แม่นง่ายเด้อ
ตัวนี้คือจะเป็นสูงกว่าหมู่เลยเนาะ
ยานแม่นอะไร
โอ้ สุดยอดลายตัวนี้
ต่อขันสูงแท้เป็นพี่ เอ้ยสูง
<laughs> หาตัวนั้นดิ ตัวนั้นเธอยอมแล้วขนาดขึ้นซ้ำนี่ยังหอบแล้วนี่ บรรยากาศ หลักล้านพี่น้อง อ๋อที่สุดก็ฮอด
อ๋อมี
อ๋อถือว่าย่างไก่เติบเนาะทุกคนเนาะนี่บนรถ คันสีขาวจอดอยู่พูน เขาย่างขึ้นมาตามทางด้านขึ้นมานี้เนาะ ขึ้นมา
เด้ไอ้ย่างขึ้นภู
ทางที่เขาเจ้าขึ้นมา
งามบ่วิว
อ๋อสุดยอด ลมพัดเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง บรรยากาศคือสุดยอด มีลมพัดเย็นมาตลอดเลยเนาะว่ามันเป็น ภูโล้นๆหมดเนาะมัน
เออได้ยิน
บ่มีต้นไม้มันก็เลยว่ามีลมพัดมา
เดือน 12ที่มา จึงที่มาหา
สุดยอด
ໂອ້ ວິວງາມ ວິວງາມ. ໄຊສົມບູນເດີ ງາມ ວິວກຳລັງງາມ ພູຜາປ່າໄມ້ ທົ່ງຫຍ້າ.
ເຊົ້າແຮງງາມເນາະ.
ນິວຊີແລນໄດ໋ນີ້ນະ ນິວຊີແລນອອບລາວ. ວິວງາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຢ້ຽມມາຊົມເດີ. ອາກາດກຳລັງດີ ເຢັນດີ.
ມີເຫື່ອໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແດດອອກກໍບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ນີ້ບັນຍາກາດຕົວເມືອງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ນັ້ນເປັນຕົວເມືອງເນາະ.
ເປັນຕົວເມືອງ ເມືອງອະນຸວົງເດີ. ມີພູຜາຫຼາຍ.
ວິວຫຼັກລ້ານເລີຍ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກໍກຽມຈີຍ່າງລົງກັບໄປແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ່າຍຮູບຖ່າຍວິດີໂອຢ່າງເຕັມທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຕັມຄາຣາເບວແລ້ວ. ດຽວຂໍຍ່າງລົງກັบໄປກ່ອນທຸກຄົນ ຍ່າງລົງໄປທາງພຸ້ນເນາະ. ຍັງອີກໄກພຸ້ນ ເປົ້າໝາຍເຮົາຊິໄປ. ຕອນນີ້ຂໍຍ່າງລົງພູກັບກ່ອນເນາະ. ຄົນເຮົາກໍລົງມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກຳລັງຍ່າງກັບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຈະຂໍກັບບ້ານກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມແບບວ່າແດດມັນຈະຈັດແລ້ວທຸກຄົນ ຮ້ອນແລ້ວເນາະ. ດຽວຂໍຍ່າງກັບບ້ານກ່ອນເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດ ດຽວຂໍກັບບ້ານກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ໄປແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍ.